สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็ กับผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็ วันนี้นะ <laughs> ในที่สุดครับผม เราก็ ผ่านห้วงมิติสักทีนะครับผมหลังจากที่ผมลองผิดลองถูกมาหลายรอบนะครับในที่สุดเราก็เจอ combination ที่เหมาะสมสักทีแต่คงไม่ใช่หรอกน่าเป็นเพราะว่าเราเพิ่ม พลังกองทัพจนมันพอสู้ได้แล้วนะครับผม คือณตอนนี้พลังของผม สามร้อยล้านแล้วนะครับผมอ่า คนที่ฝ่ายตนตายพลังทั้งหมดพลังโจมตีเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น อ่า มันมันมีให้สู้อีกปะ ผมว่ามีว่ะเชื่อไหม มีอีกมั่นใจ มีอีกปะ นี่ไงมีอีกโอ้ โอ้จีสัส อืม อ่า เอาไงดี โหคือแบบ คือคือตึงมากครับจริงๆเมื่อกี้นะ เดี๋ยวต้องมาลองดูทีหนึ่ง คือผมเอ่อเลือกไอ้ ทุกไอ้อะไรนะ เมื่อจบ turn เอ่อ heal ให้ให้สุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหนึ่ง เมื่อฝั่งศัตรูตายทั้งหมด heal สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือเอาเอาให้ถึกแข็งทนไปแล้ว มีเลี่ยง damage มีนี่อีก เลี่ยง damage หลบหลีกแต่จุดประสงค์ที่จะเล่นสามก๊กวันนี้ก็คือ มันมีเอ่อแม่ทัพใหม่มาก็จะมารีวิวแล้วผมแต่เมื่อวานไม่ได้ทำไงเมื่อวานเหนื่อยนะโหไม่ไหวว่ะ น่าจะไม่ไหว <laughs> ดูทรงน่าจะไม่ไหว skill ของเตียวก๊กคือ อารมณ์คือคล้ายๆแบบลดการป้องกันน่ะนะผม ทำให้เราเปราะกว่าเดิมนะ ไม่รู้ผมจะเลือกถูกป่ะนะที่เมื่อกี้ผมเลือกไอ้เมื่อแม่ทัพฝ่ายตนตายเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์นะผม แต่แค่นี้ก็จะแย่เลยผมว่ามันเกี่ยวฮะผมว่ามันเกี่ยวน่าจะเกี่ยวที่พลังของทัพด้วยนะผมมันไม่อาศัยไอ้ จาก จาก buff พวกไม่ตีอย่างเดียวมัน ต้องอาศัยพลังทัพด้วยต้อง up พลังให้มากกว่านี้ นะ ถ้าอยากจะชนะนะคือของเขายังไม่ตายอ่ะนะผม โอ้ฮิวอีกโอ้ Jesus โอ้ยอมอะผมยอมผมผมยอมใช่ไหม โหฮิวขนาดนี้ นิ่งดีนะเขาไม่มีตัวฮิวถ้าเขามีตัวฮิวผมผมจบเลย เอ้ยแต่ไม่แน่นะลองดู อาจจะมีความหวังนะ โอ้ฮิวถูกตัวด้วย โอเค เออ โอ้ดีนะกำเหลงแทงพอ เออเออดีดีดีเออเออเออ เออดีอยู่นะครับ เมื่อกี้โชว์ดีมากฮิวถูกตัว เราออให้ม้าเฉียวตายก็น่าจะโอเคอะ เออ แต่หนักมันหนักอยู่ตรงไอ้ท่าประสานเนี่ยท่าประสานรุนแรงมากเลย โอ้ตาใดเนี่ยเนี่ยดูดิดูโลกซุนกับโลซกเลือดยังเต็มอยู่เนี่ย ชิวแล้ว บอกเลย เพราะว่าตัว damage หนักอ่ะเพราะมันมันหมดแล้วไงนะฝั่งนู้น มันก็เหลือแค่ซูนเซ็กเดียวเนี่ย เดี๋ยวไต้เกี้ยวก็อึดพอด้วยนะผมเพราะไต้เกี้ยวผมไปปรับสัตเทพเพิ่มนิดนึง นะ เป็นสัตเทพใหม่ เอาเงาเจ้าหังกาไปให้เอาตายแล้ว ไม่นะไต้เกี้ยวฉัน ตายเลยครับ เออ จบ ทีนี้ก็เหลือแค่ เตียวก๊กสามคน เอาต้องมาดูเขาว่า ตัวเวทลดป้องกันกับ ตัวแท้งกับ เวทแผดเผาใครจะ ยืนยาวนะ และในที่สุดครับเราก็น่าจะ ได้ ของห้วงมิติชิ้นแรกแล้ว นะครับผม หลังจากที่เรา ลำบากตากตามมานาน นะ ดีจริง แสดงว่าไอ้ปัจจัยสองอย่างที่ทำให้เราผ่านห้วงมิติได้คือหนึ่งพลังทัพสอง เอ่อ buff ด้วยการเลือก buff ในในด่านด้วยครับนะครับ ฝ่ายตนทั้งหมดเนี่ย เอ พี ตรง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟูทั้งทีม อ่า เนี่ยผมใส่อันเนี้ย ตอนแรกผมใส่เป็นอันนี้ ใส่เป็นค่าเพื่อหยุดค่าจากนั้นก็ใส่เลี่ยง damage แล้วก็ ไอ หลบโอกาสหลบหลีกนะผมแล้วก็ช่วยผู้อ่อนแอคือแบบผมเอาแต่ buff ที่แบบ heal อะ heal กับหลบอะนะผม ทั้ง heal ทั้งหลบนะโอเคครับผมในสุดเราก็ได้นะ เย่กิดหัวหมากนะผ่านด่านสมบูรณ์ครับตรงนี้มีไหมไม่มีอ่า เยี่ยม โอเค นะ โอเคมันไม่น่าจะมีอะไรใช่ป่ะเพราะถ้าเกิด reset มันก็คงนั่นแล้วมันก็เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วไอ แล้วแล้วแล้วมันจะปลดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่นะ ห้วงมิติเดี๋ยว เอ่อหลังเปิดใช้ สเปิดใช้ตำแหน่งค่ายสอดคล้องคือสามก๊กสมบัติมิติลับ หลังเปิดใช้ทั้งหมดป้องกันเวท แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า อืม อันไหนวะ อ่าสมบัติ สัตว์เทพไม่ใช่ มันมันเอาเอาเอาตรงไหนอะ อ่า เพราะผมจำได้อะเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง ผมจำได้มัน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 อยู่ตรงไหนวะอ่าชิตแมน สมบันทึก สามก๊กสมบัติมิติลับอืมสมบัติมิติลับบันทึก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 อันนี้มั้ง อ๋อนี่ไงมิติโอเค อ่าทั้งหมดป้องกันเวทบวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะอ่า ป้องกัน แปดเปอร์เซ็นต์ สองล้านหกนะตอนนี้สามร้อยหกล้านนะครับ มันไม่น่าทำอะไรได้ใช่ปะอ่าก็คือได้มาก็อัพไม่ได้นะก็คือเป็นอย่างนี้ไปนะครับ ตัวที่เหลือก็คือเล่น เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะ การเวก็ถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะก็วันนี้เราจะมาดู แม่ทัพใหม่นะครับผมจริงๆต้องดูแต่สองวันก่อนก่อนแล้วนะมาแต่สองวันที่แล้วนะครับ ก็เป็นแม่ทัพรอบสุดท้ายแล้วนะผมน่าเป็นรอบสุดท้ายของเกมแล้วน่าจะน่าแล้วเว้นเสียแต่ว่า เกมจะออกอะไรแบบที่มันเป็นแบบตัวแยกอะนะผมเป็นแม่ทัพแยกไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อืม ตรงไหนวะ นี่เนาะโอเค อ่ะมาดูโจโฉก่อนนะทำอะไรได้บ้าง โจโฉเป็นเวทนะผม เป็นเวท ปกติเวทเป็นผู้หญิง <laughs> เราเอ่อมีเวทเป็นอ่าตัวผู้ชายบ้างนะผม สร้าง damage เวทมนต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูทั้งหมดหากเป้าหมายอยู่ในสถานะแช่แข็งโจมตีทั่วไปจะทำลายน้ำแข็งและสร้าง damage เพิ่มขึ้น โอ้ ก็แช่แข็งทั้งหมดโอเค กลับใจใต้ล่าทำ damage เวทมนต์ใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายแช่แข็งล้างไม่ได้ต่อเนื่องสองรอบโจโฉโจมตีทั่วไปจะทำลายการแช่แข็งทำให้เป้าหมายโดน damage สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอ พี สูงสุด ไม่มากเกินกว่าพลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ปล่อย โอเคโบนัส damage ก็จะลดลงต่อเนื่องสองรอบนะ โอเค อ่ะ หงสู้เตียนอุยแฮหัวเอียน ซุนหกคือกุนซือข้า อ่า โอเคท่าประสานมี skill มังกรคำรามเก้าสวรรค์นะโอ้โห โอเค ต่อไปกวนอูนะผม คือท่าประสานคือมาพร้อมมาเลยมาพร้อมกับโจโฉ เลยนะโอเค อ่ากวนอูเป็นกายภาพนะครับ damage กายภาพใส่ศัตรูแถวหน้าทั้งหมดนะ มองข้ามป้องกันเป้าหมายเจาะป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีค่าโกรธจะเข้าสู่สถานะเทวะทำให้ตัวเองเลี่ยงมึนงงใบโอ้ โอ พี วะ น่าจะ โอ พี นะมึนงงใบไม่ติดเนี่ยโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูค่าโกรธสี่แต้มวะ คือแบบ คือแบบ turn ต่อไปที่ใช้ skill ต่อเลย โหดไปไหน ต่อเนื่องสอง turn ฝ่าย ตนทั้งหมดเลี่ยง damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ชี โคตรของโคตรแทงอ่ะบอกเลยนี่นี่คือแทงอ่ะบอกเลยนะ โอ้สุดยอดเลย มีหน้าคุณถึงชอบเล่นจกนะ ส่วนจิวยี่ของก๊กผมก็เป็นเวทนะผม damage เวทมนต์ใส่ศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไฟผานผาแดง damage เวทใส่ศัตรูทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะแผดเผาที่ล้างไม่ได้โหนี่ ถ้าไปเล่นกับโลกซุนนี่ คือถ้าได้จิวยี่มาผมถอดโลซกออกเลย จริงๆ เพราะว่า เพราะว่าโลซกอะโลซกมันเป็นแม่ทัพแดงที่ทำ damage แค่แถวหลังแต่นี่คือ ทำทั้งหมดเลยเหมือนโลซุนนะ คิดดูถ้าผมมีจิวยี่กับกับมีมีจิวยี่ผมมีโลซุนแล้วไงถ้าผมมีจิวยี่มันก็ combo แบบโอ้โหเผารัวๆเลยนะ อ่า มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่ทำให้เป้าหมายติดสถานะมึนงงต่อเนื่องหนึ่งรอบทำให้ตำแหน่งที่แผดเผาติดเอฟเฟกต์เทพเพลิงทำ damage เวทเพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันฝ่ายตัวทั้งหมดเลี่ยง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่ามีท่าภาษาไหมฮะมีครับผม ท่าภาษากับลิโป้นะ skill เทพมารเพลิงผ่านนะครับโอเค โอ้ถ้าได้มานี่พร้อมเลย เอาโอเค อ่ะเอ่อคนสุดท้ายเป็น ลิโป้นะครับ ลิโป้เป็น critical นะ ขุนพลเหินหาวตัดและเทียมทาน ทำ damage กายภาพใส่ศัตรูหนึ่งแถวนะเทพมาจุตินะ เดี๋ยวไปดู เออผมยังไม่ได้ดูนี่ว่ะ อ่า critical มึนงงเพิ่มแม่นยำด้วยเพิ่มแม่นยำเพื่อนทั้งหมดอ่า ต่อ turn ครั้งแรกเลี่ยงลดค่าโกรธโจมตีโทสะครั้งแรก damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเป้าหมายพลังโจมตีน้อยกว่าตัวเองจะทำ damage กายภาพเพิ่มอีกสาม สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หากเป้าหมายพลังโจมตีมากกว่าตัวเองโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติด stun หนึ่ง turn นะ ฝ่ายตัวทั้งหมดเพิ่มแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ คดีคือเป็นอ่าตัว damage นะ ตัว damage โดยเฉพาะเลย นะครับ ไม่เชิงแทงตัว damage มากกว่า อ่า สูตรเตียวเซียนโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แม่ทัพทองนะ เอเดี๋ยวก่อนนะ สิบเอ็ดครั้ง โหหมื่นหนึ่งสี่สิบห้า ยังไงมันก็ต้องเอ่อร้อยยี่สิบใช่ไหมโอ้ อืม เสียดายเสียดาย ผมไม่น่าไปเติมอะไรเรนเจอร์ครับผมผมดองไว้รอสามกูผมน่าปั่นจิวยี่ไปเลย <laughs> น่าน่าเอ่อเอาเอาจิวยี่ถอยจิวยี่มาแล้วปลดโลซกออก เอาโลซกไปเป็นช่วยช่วยสู้นะผม ช่วยสู้น่าจะดี นะครับอ่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรมั้งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะเริ่มคลิปผมก็ทำ quest ประจำวันไปหมดแล้วนะครับผมก็ ล่าสุดก็ตอนนี้พลังเราทะลุสามร้อยล้านแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะฮะ ก็ เดินหน้าต่อนะครับสู่พลังสามร้อยห้าสิบล้าน นะครับผมนะเราต้อง สู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ทุกคนจะต้องฟูให้หมดนะตอนนี้กำเหลงฟูเกียร์ทองละตัวอื่นต้อง ฟูบ้างนะครับนะก็ขอบคุณจริงๆนะที่ดูจนจบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับนี้ขอตัวลากันหมดนะครับบ๊ายบาย